มานาเด้อ
ครับผม
จ้ายากอยู่บ่ เป่าได้บ่ โอเคโอ
ได้ได้เยอะครับได้
จ้าจ้าเป็นจังไดหมานบ่
ต่อครับ
อุ้ยเลขวิ่งเฮากับเขาอยู่เด้เนาะ
เออแล้ววิ่งกับเขาอยู่
แต่ว่าจับคู่พลาดโอ้เสียดายเสียดายบ่เป็นหยังสู่ต่อ
ครับ เอาไหมเนาะ
เอาไหมเอาไหมกับบ่ฝันหยังต่องวดแน่บ่
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่เหรอ
นั่นเห็นบ่ตรงตรงๆเฮาตัวเนี่ยได้ถือมือพอดีฝันว่าจังไดจ้า
ฝันเหมือน มันจิไปไปตกปลานี่แหละ
จ้า
นี่ก็เอา เอามอไซค์ขึ้นถึงรถกระบะนะ
จ้า
แต่ถ้าไปฮอดมองตกปลามันที่เขาก็ได้ก็เลยจะเอามอไซค์ขึ้นไปนำ
จ้า
ไอ้ไอ้มอไซค์คันนี้ เป็นคันแรกตั้งแต่ ยี่สิบปีที่แล้วคุณนี้
อืมเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าแก่
ครับ
อืม
เอาขึ้นไปทั้งรถเรียบร้อยแล้ว วันนี้ ที่ไปตกปลา
จ้า
ครับคิดว่ามันจะเป็นบอกตัวเก่าบ่เลยนะ
เอาคือว่าจังซั่นแต่ว่าในความเป็นจริงนี่ไปตกได้บ่ป่าได้ไปไปฮื้อเอาแตะรถ
กำลังสิไปครับกำลังสิไป
อืม ทะเบียทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์อิหยังน้อเนาะ
ทะเบียนมอไซค์อ่ะ สามตัวท้ายมันก็สี่แปดเก้าหรอครับ
สี่แปดเก้า
ครับ
อืมจะ นี่รถเก๋งเด้บัดนี้
นี่ รถกระบะ
เออรถกระบะ
มันจะ หกสองศูนย์สามนะครับ
หกสองศูนย์สามมันสิมาตัวเก่าอีกบ่นี่เนาะ อืม แต่ว่าฝันเกี่ยวกับรถเนาะ
ครับมันเกี่ยวกับรถนี่แหละครับ
อืมแต่ว่าบ่ได้ตี
ไอ้ ไอ้คนที่ไปน้ำน่ะมีแต่คนตายแล้วเนี่ย
จ้า นั่น เอ๊ะคือฝันเห็นแต่คนตายแต่คือช่วงนั้นก็คือกันเด้เนาะฝันเห็น
ครับ คนคนมีคนตายที่ที่ไปน้ำนะ
แต่ว่าเฮารู้จักเขาแม่นบ่จ้า
ก็รู้จักครับ
อืม อุ้ยเลขสิบ่ออกทะเบียนมอเตอร์ไซค์นี่บ่คนขึ้นรถกระบะแหม
เพราะ ฝันเห็นตะเกียงโดนหนังยี่สิบกว่าปีแล้ว
แบบนี้รถมอไซค์คันนี้ยังอยู่อยู่บ่จ้ะ
บอกครับว่าอยู่แล้วครับ
โอ้ จำทะเบียนได้ก็สุดยอดอยู่เด้นี่
เออทะเบียนมันน่าจำได้อยู่ครับ
อืมจ้ะไปกันเฮาสูตรหวยเฮาเป็นจังไดงวดนี้
ชุดหวยนี่ มั่นใจอยู่ครับงวดนี้เลขวิ่งนี่ วิ่งได้เลยเหรอครับ
แม่นเนาะค่ะเลขวิ่งนี่ยังยังเดินดีเด้อ เอฟ ซี เอ้ยสำหรับเลขวิ่งเนาะ
ครับ
ไปตามต่อเฮาสิบหกธันวาหกเจ็ดเป็นสุดท้ายของปีแล้วปีนี้
ครับ แปดกับสามครับ
วิ่งไปที่แปดกับสามจ้า
ครับเล่นไปที่แปดครับ
เด่นไปที่แปดเด้อ
สองตัวจับคู่แปดห้าครับ
แปดห้า
แปดหก
แปดหก
มัน มันมีตัวรองหลักเจ็ดอ่ะมันมีตัวรองตัวหนึ่งแปดเจ็ดแหละครับแต่ว่าที่เอาว่านั่นละ
กันไว้เนาะร้องไว้ร้องไว้เบิ้งแปดเจ็ดจ้ะ
ครับ แล้วก็หลักสามที่มีสามห้าครับ
สามห้า
สามหก
สามหก
ครับ สำนี่แหละครับ
อืม จ้ะ เลขมีสี่หางหนึ่งตัวนี่
ครับมีสี่หางแล้วครับตัวกันก็คือแปดเจ็ดแล้วครับ
แปดเจ็ดกันไว้ห่วยฝันว่าไปจับปลากะสิบ่นี่ติแปดเจ็ดแปดห้าไปนี่ติ
เอ๋ผมว่านั่นแหละครับมัน
อืม มันสิเข้ากับสูตรตัวนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าก็ให้จับตาเลขมอเตอร์ไซค์แน่คันว่ายกขึ้นรถกระบะแหม
ครับ
มันบ่แน่นอน
สี่แปดเก้านี่แหละครับ
เนาะสี่แปดเก้ารถรถมอเตอร์ไซค์นี่สี่แปดเก้าทะเบียนงามคักเด้อสี่แปดเก้านี่เลขงามคัก อืมแต่ว่าเลขเลขรถกระบะเนี่ยหกสองศูนย์สามนี่ให้จับตาเบิ่งซื่อๆคันมักเอ่อเกี่ยวกับรถกระบะเนาะค่าเพิ่นถาม ค่า เอฟซี
ครับ
เพิ่นถามมาก็สิแจ้งรายละเอียดให้เนาะทั้งรถกระบะทั้งรถมอเตอร์ไซค์ แต่ว่ากับมักพี่เด้อทั้งสูตรพี่เนาะ
ครับนี่ครับตัวตัวนี้มันจะเป็นแปดห้ากับแปดหกครับ
เลข นั่นเห็นบ่แปดห้ากับแปดหก
ครับ
เฮ็ดสูตรหวยแล้วก็ฝันนี่ว่าแม่นเลขเข้าแล้วบ่นี่เนาะ
ครับเพิ่งเฮ็ดเมื่อวานนี่นี่ครับ
อืมเห็นอยู่เซียนส่งมาให้ก็เลยว่าโอ้ พอดีมาฝันพอดีใส่เนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขสวยสี่แปดเก้านี่ก็บ่แน่ก็เป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะ
ครับเอาไปลองเบิ่งครับเพื่อเพิ่นเอาไปตัดเล่นครับ
จ้าก็แม่นว่าตัดเลนตัดหน้าตัดหลังเอาจอบเบิ่งเอาแต่มันก็ตรงกับสูตรหวยเด้วิ่งไปที่แปดเนี่ย
ตรง ครับวิ่งไปที่แปดนี่แหละครับ
แปด จ้ากับแปดเก้าจังซี่หรือเพิ่นสิตัดเลนแปดสี่สี่แปดจังซี่ก็ได้เนาะ
ครับเก้าที่พวกนี้เนาะ
แม่นจ้าสี่เก้าเก้าสี่จังซี่ก็ได้ตัดเลนแต่เลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเพิ่นยกขึ้นถึงๆยกขึ้นกระบะอาจจะออกบนเด้อนี่ คิดว่า
เด็กมีส่วนนี่ครับมีส่วนตัวนี้
เนาะกังตีเอา เนาะจ้ะ
ครับ
อืมค่ะ อัน
เพราะว่ามั่นใจแล้วครับแปดวันนี้
อืมจังไหนมาเห็นแท้ๆ
ครับ
อันบ่จับสามตัวให้บ่จ้ะ
สามตัวนี่ สามตัวก็ไม่ไม่จับให้หรอกครับ
จ้าก็ลองเบิ่งนี่เนาะสองตัวก็ไปหาจับฉลากทิ้งไว้แปดห้ากับแปดหกนี่แปดห้าค่อนข้างจะซื้อยากฟ้าวไปหาไว้ก่อนโลด
ครับ
แปดห้าห้าแปดนี่จ้าก็รอเบิ่งค่ะช่วงรอๆวันพระวันโกนหรือว่าจังไดค่ะฝันหยังก็อย่าลืมทักทายมาในเด้อจ้า
ครับได้ครับได้
ค่ะแม่นว่าไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ค่ะเพิ่นตีความฝันเอาผู้เพิ่นตีความฝันแม่นเพิ่นก็ตีแม่นอยู่ จ้ะ เอาก็ถือว่าบ่ได้ตียากดอกความฝันกะทะเบียนรถรถเนาะ
ครับทะเบียนรถรถรถครับ
ค่ะค่ะเอาบ่รบกวนเวลาจังใดก็เฮงปังๆเด้อค่ะเซียนงวดนี้ให้ได้มีโชคมีหมันใส่ปีใหม่เฮาอ่ะ
ครับครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาวบรรณาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะทางเซียนบุรีรัมย์ฝันแม่นๆให้ฟังอีกเที่ยนึงจ้า กะฟังให้จบเด้อค่ะคลิปเสียงที่ได้สนทนากับสาวบรรณาเนาะค่ะ ในงวดวันที่สิบหกธันวาหกเจ็ดอันนี้เป็นสูตรหวยคำนวณค่ะเลขวิ่งแม่นๆจ้ะ เพิ่นให้วิ่งมางวดนี้แปดกับสามแต่เพิ่นฟันไปให้ที่แปดเด้อค่ะเน้นไปที่แปด จับคู่ให้มีแปดห้า แปดหก สามห้า สามหกตัวกันคือแปดเจ็ดจ้าแต่เพิ่นเน้นๆให้คือแปดห้ากับแปดหกเด้อพี่น้องจ้ะ สำหรับความฝันเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าเพิ่นสิไปจับปลาแล้วเพิ่นเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถปิกอัพค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถใหญ่รถปิกอัพสาวนาก็เลยคิดว่ารถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนี่สี่แปดเก้านี่ สิบ่มาทะเบียนรถซะบ่สิบ่ขึ้นบนซะบ่ สำหรับรถอ่าปิกอัพรถกระบะเพิ่นก็คือหกสองศูนย์สามอันนี้คือนำตัวเลขทะเบียนมาฝากมาตอนซื่อๆเด้อจ้ะ สำหรับผู้มาความฝันเพิ่นก็จัดได้เลยจ้ะ แต่ว่าในความฝันนั่นคนที่ไปตกปลาน้ำเพิ่นก็มีแต่คนที่เสียชีวิตแล้วเนาะค่ะ เอาค่ะพิจารณาเบิ่งแต่ว่าสูตรหวยคำนวณเพิ่นอย่าทิ้งอย่าปะเด้อค่ะ ค่ะวิ่งแปดกับสามเลขวิ่งเพิ่นจังใดก็บ่พลาดดอกพี่น้องจ้ะเอาสิให้เปรียบเทียบให้เบิ่งงวดก่อน จ้ะ อันนั้นงวดก่อนก็เข้าไปที่สี่เด้อพี่น้อง ออกสี่สามจ้ะ ก็ตามนี้จ้า สำหรับตัวเลขเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆถ้าว่าผู้ใดมาความฝันเพิ่นก็จัดการโหลดทะเบียนรถค่ะเลขงามสี่แปดเก้านี่สาวมานามักทะเบียนมอเตอร์ไซค์จ้ะ คันผู้ใดสงสัยหยังก็โทรไปหาเพิ่นได้เด้อศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สามารถติดต่อทางเซียนบุรีรัมย์ได้โดยตรงจ้า สูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อค่ะอันนี้ก็เป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะส่งส่งท้ายปีนี้แล้วเนาะค่ะสิปีใหม่แล้วค่ะ ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ก็ผู้ใดมีบุญสัมพันธ์ก็ให้โชคให้มันเด้อค่ะให้มีโชคมีมันกันสู่กูสู่คนนั่นล่ะสาวนาอยากให้เอ่อ เอฟ ซี เนาะค่ะมีเงินใช้เอ่อใช้ฉลองปีใหม่ก็ จะพยายามหาแนวทางหาสูตรหวยหาอาจารย์หาความฝันแม่นๆมาเว้ามาฝากมาตอนแต่ทุกอย่างแล้วต้องพิจารณาก่อนสินำไปลงทุนเด้อพี่น้องค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำเหมือนเดิมเป็นแค่แนวทางจ้า เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า